ก็ Hi guys สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะซินก็จะมาพาไปดูห้องลับใหม่กันค่ะทุกคน เอ้ย พาไปดูบ้านใหม่แล้วก็พาไปดูห้องลับนะคะทุกคน แล้วก็มากับน้อง FC ด้วย วันนี้น้อง FC นะคะ จะมาช่วยถ่ายคลิปด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสร้างตรงนั้นอ่ะ อ้าว เขาสร้างแล้ว โอเค ไม่เป็นไร นี่ยังมีที่ตรงนี้อยู่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปสร้างตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าตรงนั้นเราสร้างประจำไง โอเค นี่เลย เป็นบ้านนี้เลยนะคะ ทุกคน ออกแนว colorful หน่อยนะคะทุกคน นี่โอเค ล็อกบ้านให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีน้ำพุหน้าบ้านด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆบ้านกันเลยดีกว่า นี่นะคะ ทุกคนเป็นรอบๆบ้านเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้านกัน โอเค น้องเขาตามมาด้วย โอเค เดี๋ยวเราก็จะเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องข้างหน้าบ้านนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นห้องรับแขกที่ทุกบ้านต้องมีนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเดินไปทะลุหลังบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ห้องโถงเฉยๆนะคะ ทุกคน เป็นที่วางของสะสมอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องไม่แน่ใจว่าห้องทานข้าวหรือเปล่า แต่ว่ามันมีโต๊ะใหญ่มากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะดูห้องนี้กัน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ทุกคน แล้วก็มีเก้าอี้ มีอะไรด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูอีกชั้นกันดีกว่า เพราะว่าชั้นเยอะมากนะทุกคน ดูห้องสิ นี่นะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำใหญ่นะคะ ทุกคน นี่ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ทะลุมาที่สวนได้ด้วยนะ สวนสวยมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ตรงนี้กัน ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมีเปียโนด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็ น้องเขาไปเล่นแล้ว <laughs> นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น ไม่รู้อะไร อ๋อ นี่มีบันไดด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปดีกว่า ก็จะเป็นสวนอีกแล้วนะคะ บันไดเยอะมากเลยนะ ทั้งบันไดปีน บันไดแบบ ขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนะคะ โอเค เดี๋ยวลงทางนี้เลยดีกว่า เหมือนว่าเรายังจะไม่ได้รีวิว เอ้ย ห้องนอนห้องนี้สวยนะ ทุกคน มีความแบบหลายสี อุ๊ย เดี๋ยวนะ มันเป็น walk in closet เลย โอ้ my god อลังมากนะคะ แล้วก็วิวสวยด้วยนะทุกคน นี่ วิวดีมากเลยนะคะ อ๋อ เอาตก <laughs> ตกมาชั้นล่างสุดเลย เดี๋ยวขึ้นไปใหม่ก่อนนะคะทุกคน โอเค แล้วก็ว้ามาอยู่ห้องนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปดูห้องไหนอีกเอ่ย นี่ห้องนี้เรามาแล้วยัง อ๋อยัง นี่นะคะทุกคน น่ารักมากๆเลย เป็นห้องเล็กๆเนาะ เอ๊ะ หรือว่าเรามาแล้ว แล้วเรายัง อ้าว ผิดด้านทุกคน <laughs> ขึ้นผิดด้าน น่าจะยังไม่มานะคะ ขึ้นผิดด้าน โอเค นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนอีกแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเดิมเลยนะคะ ห้องเมื่อกี้เลย โอเค ทุกคน เมื่อกี้เนี่ยเราเห็นแบบ เป็นประตูสีม่วงๆอยู่นะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดเลยนะคะ น่าจะเป็นห้องลับแน่ๆเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ไง อันนี้เลยนะคะ ประตูเปิดขึ้น ประตูจะเปิดขึ้นเมื่อความแตกต่างกลายเป็นแบบเดียวกัน ทุกคนเห็นอันนี้ไหม ตรงนี้มีสีขาวแต่อีกอันนึงไม่มีสีขาวนะคะ แล้วก็จัดการหยิบแล้วก็ใส่ไปเลยอันนี้ FC ใส่ให้แล้วเนาะ เข้าไปเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นปลากลัวอีกแล้ว คือแบบ colorful สุดๆไปเลยนะคะ ทุกคนนี่แนะนำเดินทางนี้นะทุกคนนี่กระโดดไปเลย กระโดดไปนะคะ ทุกคนกระโดดไปเรื่อยๆ กระโดดตามไอแผ่นดำๆนี้เป็นเลยนะ เพราะว่าแผ่นใสๆอะค่ะ บางอันก็เหยียบไม่ได้มันก็เหยียบได้ แล้วก็หยิบถุงได้เลย นี่ ถุงเงินนะคะ ทุกคนมันก็จะมีเงินแบบเป็นแบบนี้เลยนะคะ ว้าว นี่เลยนะคะ ทุกคนถ้าเราจะออกก็กระโดดเข้าไปเลยฟรึบ อ้าวเฮ้ยอ๋อโอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ซินขอตัวไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย